ก็ สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกทุกท่านเนาะค่ะเนาะพี่น้องทางไกลทางไกลกาสวัสดีทุกทุกท่านนะคะเด้อ ได้อันนี้มาพี่น้อง <laughs> บักไฟ อันนี้ก็จะเป็นมะไฟนะคะ เราซื้อมา โลละสามสิบบาท แต่ว่าอันนี้มันโลกว่าๆค่ะ เป็นสามสิบห้าบาทนะคะทุกคน ช่วงนี้ก็เป็นนาผลไม้เนาะพี่น้องเนาะผลไม้ก็สิโอ้ยหลายแฮง อันอยากกินมักทุเรียนก็บ่กล้าซื้อโลละแพงหลายซื้อบักไฟนี่แหละพี่น้อง <laughs> ได้หลายหน่วย <laughs> เนาะ เนาะอยากกินแบบหืมเปรี้ยวๆ <laughs> เดี๋ยวมาปอกก่อนพี่น้อง เนาะ ลูกแน่นๆเลยจ้า เทคนิคการกินบักไฟให้อร่อยให้แซ่บพี่น้องนี่เลยต้องเขย่า <laughs> ซึ่ง ซึ่งจริงๆอ่ะมันสิมีเพลงประกอบการเขย่านำเด้บักฟ้าบักไฟต่อ <laughs> บ่แม่นเขาส้มเขาเจ้าอย่างเด้อนี่เด้อเขย่าบักไฟเด้อ เห็นบ่ <laughs> เพื่อได้อรรถรสในการกินบักไฟนะคะเนาะ อืม เปรี้ยวอมหวาน หวานนิดเดียวนอกนั้นเปรี้ยวหมด เดี๋ยวเราสิมาแกะไปซั่วแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง นะ ตรงใจกลางเขาก็เอาทิ้งนะจ๊ะไม่เอา เสร็จแล้วเสร็จแล้วแกะเสร็จแล้ววันนี้เดี๋ยว สิไปย้ำเลยค่ะว่าที่นี่นะทากินน้ำกันเด้ออย่าฟ้าวนี่เด้อทากินน้ำกันสักก่อนจ้ะอันดับแรกกับ พริกป่นเด้อค่ะเด้ออันนี้พริก เฮาคั่วเองนะคะมันก็จะเผ็ดมากๆเลยนะจ๊ะ อันนี้เป็นน้ำเชื่อมเด้อค่ะแต่ว่าน้ำเชื่อมเพิ่นสีดำจักหน่อยดำดำเพราะว่าเป็นเราเอาน้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยกระท้อแหมน้ำอ้อยก้อนนะคะ มาเคี่ยวนะคะ เขาจะหอมมากๆเลยเด้อค่ะทุกคน หวานหอมหอมหวานเนาะ ตามด้วยน้ำปลานะจ๊ะ จะจัดไปเลย โอ้ย อืม ไร้ไหลนะจ๊ะนะจ๊ะ ตามด้วยน้ำปลาร้านะจ๊ะ อุ้ย ไม่โดน <laughs> เทไปทั่วทีบ คือหอมเถอะวะ ผงชูรสจ้ะ แล้วก็ใส่หอมน้ำจ้ะ แล้วก็ใส่นี่ด้วยจ้ะ ใส่กรอกน้ำจ้ะ ลงเลย น้ำตาลทรายนะจ๊ะ ตะกี้ลืม คนเลยจ้า เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนนะจ๊ะ หืม พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า โอ้ยหอมหอมพี่น้อง หอมอันนั้นไหมจ้ะ หอมอันหอมน้ำอ้อยไหม ยอดเลยจ้า โอ้ย <laughs> ถ้าจะให้อร่อยต้อง เคาะกะละมัง <laughs> น้ำลายไหล น้ำลายไหลพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย เดี๋ยวหยุดอายจังหวะกันแซ่บหลาย อืม แสงว่านั่นบันไดเนาะ คือมืดแท้นะ อืม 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 สุดยอดเลย อืม อืม เวลากินนี่คือ ถ้าขี้เกียจคายเม็ดมันออกก็เลี่ยลึดเลยนะคะทุกคน แต่ว่าจะลำบากตอนถ่ายท้องหน่อยนะคะ มันอาจจะย่อยยากเนาะ อืม <laughs> แซ่บหลาย อืม ยอดเลย ฝากเป็นกำลังใจค่ะ เดี๋ยวจังได้พ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เคล็ดลับการกินมะไฟให้อร่อยนะคะทุกคนนี่เลย นี่ แกะๆอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็ นี่เลยค่ะ เขย่า <laughs> อีหลี เขย่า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 เออเขย่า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  นี่แล้วก็เขย่าให้เนื้อมันฉ่ำๆทีนี้นะ เพราะว่าเนื้อมันบางกว่าเนื้อมันจะจะฉ่ำๆหน่อยมันก็จะออกเปรี้ยวอมหวานทีนี้นะมันจะทานอร่อยนะคะทุกคนต้องเขย่า อืมนะ แซ่บ